ต้องกองอย่างกันคือนั่งยิ้มกันใจใช้งานทนแทนไหม
เช้าตรู่ตลาดนัดเต็มไปด้วยความคึกคัก พ่อค้าแม่ค้ากำลังรีบจัดร้าน เตรียมขายของทั้งวัน
แต่การยืนทำงานทั้งวันไม่ใช่เรื่องง่าย บางครั้งไม่มีเก้าอี้นั่งเลย ต้องนั่งกับพื้น หรือหามุมพักอย่างลำบาก
นี่แหละค่ะ ผู้ช่วยคู่ใจของพ่อค้าแม่ค้า เก้าอี้พับได้ น้ำหนักเบา พกง่าย กางไว เก็บสะดวก
ไม่ว่าจะขายเสื้อผ้า น้ำผลไม้หรือของชำ แค่มีเก้าอี้พับได้ ก็ช่วยให้การขายของทั้งวันเบาลง และร้านก็ดูเป็นระเบียบมากขึ้น
เก้าอี้พลาสติกพับได้ แข็งแรง ทนทาน รับน้ำหนักได้จริง ใช้งานได้นาน ผลิตจากวัสดุคุณภาพ เหมาะกับการใช้งานทั้งในบ้าน นอกบ้าน และในตลาดนัด
เพราะการลงทุนเล็กน้อยอาจสร้างความสบายได้ทั้งวัน เก้าอี้พับได้ Perfect Worlds แข็งแรง ทนทาน ผลิตในไทย ราคาคุ้มค่า
อย่างกันคือนั่งยิ้มกันใจใช้งานทนแทนไหม
หนึ่ง พ่อค้าแม่ค้าขายของตลาดนัด ยืนขายของทั้งวัน อาจทำให้ปวดขาและหลัง เก้าอี้พับได้ ช่วยให้พักระหว่างขาย ทำให้ร่างกายไม่เมื่อยล้า
สอง เกษตรกรหรือคนทำสวน ทำงานกลางแจ้งนานๆ ต้องคอยตัดแต่งต้นไม้ ปลูกผัก เก้าอี้พับได้ช่วยให้พักสบาย ไม่ต้องนั่งกับพื้นหรือก้มตัวตลอดเวลา
สาม พนักงานจัดบูธหรืองานอีเวนต์ จัดบูธขายสินค้าหรือนำเสนอสินค้า สามารถนำเก้าอี้ไปนั่งพักระหว่างรอคนเข้าชม หรือวางไว้ให้ลูกค้าได้
สี่ นักแคมป์ นักท่องเที่ยว ใช้ในกิจกรรมกลางแจ้ง เช่น แคมปิ้ง ปิกนิก ตกปลาเบา พกง่าย กางใช้ได้ทันที
เก้าอี้พับได้ของเราผลิตจากพลาสติกคุณภาพดี แข็งแรง ใช้งานง่าย เหมาะกับทุกโอกาส ไม่ว่าจะใช้ในบ้าน พกพาไปเที่ยว หรือเป็นของขวัญให้คนที่คุณรัก อ๋อ และไม่ใช่แค่เก้าอี้นะครับ ร้าน Perfect Worlds ยังมีสินค้าพลาสติกคุณภาพอีกหลากหลาย ทั้งตะกร้า ลัง กระถาง และของใช้ในบ้าน
ต้องกองอย่างกันคือนั่งยิ้มกันใจใช้งานทนแทนไหม Perfect Worlds มีให้ครับทุกความต้องการง่ายได้
สนใจสั่งซื้อหรือสอบถามเพิ่มเติมทักมาได้เลยที่เพจ
สีสวยสีไม่ว่าฝุ่นแปลกใจ
หรือ ไลน์ ของเรา
ใช้นานแค่ไหนก็ยังคงดูดี
ซื้อของไทยใช้ของดี คุณภาพมั่นใจ ต้องที่ Perfect Worlds ครับ
เบาๆแต่ แข็งแรงทนทานทุกสถานการณ์เกิดเลยไม่ไหวฉันได้ได้คงแค่ไม่ผิดหวังหลายคนรอไปเลือกจะเก็บทำได้จุงใจ Perfect World.